ว่าแล้ว งานนี้ 6610 ต้องมา โอ้ โอ้ อันนี้ก็ขึ้นได้แล้วครับ รถยุบนะพี่น้อง ยุบอย่างมากเลย ไม้เต็มลำ ดู เดี๋ยวให้ 660 ก็ทำทางก่อน โอ้โห สายโหด ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะ เดี๋ยวให้แก้ไขทางนี้ก่อนครับ เมื่อกี้โดนกันชนหักเลย กันชนหน้า เอาไว้มันเรียบที่สุดครับ เวลาขึ้นมาจะได้ปลอดภัย ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองตากล้าครับ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญครับ มาแต่เช้าแล้ว เพิ่งขึ้นเสร็จครับ เมื่อกี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวมา โอ้ เสียงเขานี่เอกลักษณ์มาก น่าจะประมาณนี้แหละ เอาดินผงลงมาเยอะก็เดี๋ยวกระเด้าอีก ขึ้นไม่ได้ มันจะขึ้นได้ไหมเนาะ ต้องเอาคันนี้แหละครับ ตามตูด ตามท้ายรถ 10 ล้อนะ โอ้ แดดร้อนจัดครับ โอ้ แค่นี้ก็น่าจะได้แล้วนะพี่น้อง ดูรถผมครับ ยุบอย่างหนัก มันไม่ยุบหรอก มันฟรีครับ มันเป็นดินทราย ไม่รู้เขาจะกระชากขึ้นหรือเปล่านะ ผมจะถอยเลยให้เขากระชาก นู่นไปตั้งหลัก ตั้งลำอยู่นู่นครับ จนร่มไม้ ก็จะพุ่งออกมา มันเป็นเกียร์ช้าครับ มันเป็นเฟืองช้า แล้วทีนี้มันกระเด้าอยู่เลยครับ ออกเกียร์ 1 มันต้องออกเกียร์ 2 ก็เกียร์ 2 ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวรอร้อยสลิงกันครับ สักครู่หนึ่ง ครับพี่น้อง เดี๋ยวร้อยสลิงก่อนนะ สลิงก็อยู่ข้างบนนู่น เดี๋ยวรื้อเอาก่อน อ่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานปิดฝาก่อน มันบังตรงตะขอนะ ตะขออยู่คัสซีด้านซ้ายครับ พอดีเลย ลงฝั่งนี้แหละ ลงฝั่งนี้ก็ดึงฝั่งนี้พอดี ใส่หางเลยนะ ไม่รู้จะมีผลอะไรหรือเปล่านะ แต่ว่ามันจำเป็นครับ เพราะว่าสลิงสั้น ตรงนี้ก็ไม่มีที่เกาะอยู่ดีเลย มันจะถอดออกครับ มันจะถอดออก แต่คิดว่านะ น่าจะขึ้นอยู่ครับ ถ้า 6610 ไม่ขึ้น ไม่รู้อะไรจะขึ้นแล้ว โอเคครับ เอาแค่พอมองไฟท้ายเห็นครับ เดี๋ยว เกาะทำไม เกาะแบบนี้เลย แตะ แตะ ไอ้เราจะรักเรา เดี๋ยว ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง แป๊บนึงครับ